ครีมฝ้ารักษาอย่างไรที่ถามมานะคะขอตอบท่านนี้แบบนี้ค่ะการแพ้ครีมฝ้าคุณก็ไม่ได้บอกมานะว่ามันเป็นแพ้ครีมกลุ่มไหนแต่ว่าจากคลิปนั้นน่ะที่เราพูดถึงเนี่ยมันเป็นฝ้าสี่สิบบวกคนที่เป็นฝ้าในวัยสี่สิบบวกเนี่ยส่วนใหญ่จะไปแพ้ครีมฝ้าชนิดที่มีการกร่อนผิวนะคะแต่ถ้าเป็นครีมลดเม็ดสีผิวเป็นครีมแก้ฝ้าในลักษณะของการลดเม็ดสีผิวโดยที่ไม่กร่อนผิวนะคะก็คือไปลดการทำงานของตัวผลิตเม็ดสีเนี่ยส่วนใหญ่มักจะไม่แพ้แต่ที่แพ้ก็คือไปแพ้เจ้ากลุ่มที่กร่อนผิวด้วยอย่างเช่นกลุ่มกรดผลไม้พวก ไปใช้พวก บี เอช เอ อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นกลุ่มที่ช่วยการผลัดเซลล์นะคะแต่ว่ามันจะสูญเสียเรื่องความชุ่มชื้นได้นะคะเพราะแล้วก็ผิวหนังกำพร้าที่บางลงเนี่ยบางทีกันแดดเราใช้ไม่ถึงด้วยอ่ะแล้วก็บางท่านเนี่ยไปแพ้ครีมฝ้าที่เป็นกลุ่มของพวกสมุนไพรซึ่งใช้ในกระบวนการทำให้ผิวแห้งและลอกอ่ะพอมันแห้งและลอกทีนี้พอช่วงลอกเนี่ยผิวหนังกำพร้าจะบางนะคะพอช่วงผิวบางเนี่ยมันก็เลยไปแพ้นู่นแพ้นี่จะบางทีก็อาจจะไม่ได้แพ้ตัว ครีมแก้ฝ้าโดยตรงนะคะแต่ไปแพ้เพราะว่าหลังจากใช้ครีมแก้ฝ้านั้นๆแล้วไม่ว่าจะมีสภาพเป็นกรดหรือไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรหรือจะด้วย ความเป็นด่างรุนแรงอย่างไรก็ตามนะแล้วแต่ว่าจะเป็นตัวกร่อนผิวก็แล้วกันเนาะแบบไหนเนี่ยพอผนังกำพร้ามันบางลงเนี่ยมันจะเกิดการไวกับสภาพแวดล้อมนะคะซึ่งตรงเนี้ย มันก็เลยไปแพ้สภาพแวดล้อมภายหลังที่หนังกำพร้าบาง จากปัจจัยตรงเนี้ยหลังสี่สิบบวกเนี่ยเซลล์เราจะมีการสร้างตัวเองที่ช้าลงคอลลาเจนก็ทรุดเสื่อมมีการสร้างมาซ่อมแซมเหมือนกันแต่ว่าอัตราการสร้างมาซ่อมไม่เท่ากับอัตราการเสื่อมนะเพราะฉะนั้นหนังกำพร้าก็เลยจะเป็นความบางๆวิธีที่จะแก้ปัญหาการแพ้ครีมฝ้าตรงเนี้ยข้อแรกเลยก็คือว่า ถ้าเรารู้ว่าแพ้ตัวไหนก็คือหยุด แพ้ต้องหยุดนะคะไม่ไม่ไม่ไปต่ออันนี้เข้าใจว่าข้อแรกคงผ่านแล้วแหละนะเพราะว่ารู้ว่าแพ้ก็หยุดนะคะอันที่สองหยุดแล้วเนี่ย ให้ ทำการลดความร้อนของผิว เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหลักการแพ้เนี่ยมันจะไปโยงกับความร้อนที่ของผิวที่สูงขึ้นก็จะสังเกตว่าผิวจะมีอาการแดงนะคะบางคนมีแดงมีผื่นมีผดคือแสดงอาการของความร้อน เพราะฉะนั้น step ที่สองที่ว่าให้ให้ลดความร้อนของผิวลงทำไงบ้างหนึ่งอย่าใช้น้ำอุ่นล้างหน้านะคะสองผลิตภัณฑ์ที่จะทาผิวถามทาได้ไหมทาได้แต่ให้เลือกผลิตภัณฑ์ที่ ไม่ไม่ได้เพิ่มความร้อนให้ผิว เช่นมีสารสกัดในกลุ่มที่เป็นพืชฤทธิ์เย็นเออเป็นพวกว่านหางจระเข้เป็นแตงกวาอย่างเงี้ยนะคะ อย่างของฟีโอน่าเนี่ยจะมี Miracle Soft Serum ซึ่งก็เป็นแบบสารสกัดจากพืชฤทธิ์เย็นถึงเย็นมากนะอย่างพวกรางจืดอะไรแบบนี้เลยนะคะลงไปเลยนะคะนี่คือการลดความร้อนนะคะแล้วก็รวมถึงการประคบก็ให้ใช้การประคบเย็นเวลาไปนวดหน้าเขาจะโอโซนร้อนเราก็ยังไม่เอานะคะอ่าให้เป็นเย็นไว้ก่อนโอเคไหมอ่ะอันนี้ก็คือ step ที่สองก็คือ ลดความร้อนลงมาก็คือโดยการมอบความเย็นลงไป และประการสุดท้ายก็คือเข้าข่ายของการเยียวยาคำว่าเยียวยาก็คือเราต้องดูว่าการแพ้ครีมฝ้าเนี่ยเราสูญเสียอะไรไปบ้างหนึ่งหนังกำพร้ามีการลอกไหมมีการลอกไหมถ้ามีการลอกเราสูญเสียหนังกำพร้าเป็นปริมาณมากจนกระทั่งเกราะของผิวมันถูกทำลายไปเยอะดังนั้นในช่วงการเยียวยาถามเยียวยาอะไรเยียวยา skin barrier หรือเยียวยาเกราะของผิวการเยียวยาเกราะของผิวเนี่ยทำได้สองทางเพราะว่าเกราะของผิวเนี่ยเป็นองค์ประกอบ ที่ต้องมีพวกน้ำมันเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแล้วก็มีน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่จะใช้บำรุงหรือใช้ในการเยียวยาในช่วงนี้ต้องมีความเป็นแบบน้ำบางส่วนแล้วก็ต้องมีน้ำมันนิดๆนะคะบางท่าน เหมือนกับ เห็นผิวแห้งมากก็เลยลงแบบความมันอย่างเดียวเลยฉ่ำแบบแบบแบบดูแบบมันมันไปเลยโดยที่ลืมคิดว่ากลุ่มน้ำนั้นสำคัญในการเยียวยาแล้วบางท่านเป็นคนผิวมันอยู่ก็ พอผิวหนังกำพร้าบางลงก็ ถือว่าเกิดการแพ้แต่อย่างหนึ่งอ่ะตัวเองก็ก็ไม่อยากกลับกลับไปผิวมันอีกถามว่าเอาบำรุงกลับมาใช้ไหมเอากลับมาแต่ว่าเป็นบำรุงในกลุ่มที่แบบเป็นน้ำเท่านั้นเช่นเป็นพวกน้ำตบเป็นอะไรแค่นี้ถามพอไหมไม่พอถ้าผิวหนังกำพร้าถูกทำลายมากๆเนี่ยมันจะต้องใช้บำรุงในกลุ่มที่เหมือนกับมีความเป็นเม็ดครีมปนด้วยนิดๆนะคะแต่ว่าต้อง blend กันนะคะกับส่วนผสมที่มีความเป็นน้ำหน่อยๆนะคะให้มันคลุกเคล้ากันก็จะฟื้นฟู skin barrier ขึ้นมาได้นะคะและการเยียวยาที่ดีที่สุดอันหนึ่งก็คือการหลบแสงแดดค่ะการหลบแสงแดดเนี่ยถือว่า safe ที่สุดเพราะว่าทุกครั้งที่แพ้ครีมฝ้าคุณจะเป็นฝ้ามากขึ้นได้ง่ายๆเลยค่ะเพราะมันมันเกิดการแพ้เสริมเข้าไป คือเดิมเราอาจจะเป็นฝ้าเพราะเม็ดสีทำงานเยอะแต่พอเราเกิดการแพ้ครีมฝ้าเนี่ยมันเป็นฝ้าเพิ่มขึ้นมาจากกระบวนการอักเสบของผิวซึ่งมันไปกระตุ้นการผลิตเม็ดสีได้เขาเรียกว่า hyperpigment อ่ะมันเกิดการสร้างเม็ดสีที่รุนแรงและมากขึ้นเพราะฉะนั้น ลด ลดการผลิตเม็ดสีนะโดย ไม่ใช่ลดแค่เม็ดสีเดิมที่มีอยู่เนาะแต่เป็นลดเม็ดสีที่เกิดจากกระบวนการอักเสบนะซึ่งตรงเนี้ยสิ่งที่เข้าไปเร่งให้เม็ดสีมันยิ่งทำงานผิดปกติเพิ่มเพิ่มเพิ่มเข้าไปอีกนั่นก็คือแสง ยู วี ต่างๆเพราะฉะนั้นกันแดดมันเลยมีบทบาทสำคัญมากในห้วงเวลาเช่นนี้ซึ่งส่วนใหญ่อาจารย์จะแนะนำให้ แต่งหน้าค่ะการใช้รองพื้นที่มีคุณภาพดีและเหมาะที่จะเป็นรองพื้นที่ใช้ระบบ รายวันได้เป็น daily use ได้อย่างที่ฟีโอน่าทำอะไรนะ เรียกว่า The Tint ค่ะเรียกว่าเป็นบำรุงแบบมีสีก็ได้หน้าตาจะคล้ายรองพื้นมากเลย ทาลงไปมันจะทั้งกันแดดกันความร้อนแล้วก็สร้างแบบผิวหนังชั้นที่สองเป็นกรอบของผิวขึ้นมาอันนี้จะช่วยหยุดหยุดนะ stop <laughs> ช่วงช่วงเวลาที่แบบเออจะจะกำลังจะพังเพิ่มเนี่ยให้ให้หยุดแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆถอยสภาพกลับมาแต่ยอมรับว่าฝ้าในวัยสี่สิบบวกเป็นอะไรที่นานนะกว่าจะ เห็นภาพที่จะค่อยยังชั่วขึ้นหรือดีขึ้นเพราะว่าอะไรโดยปกติแล้วหลังสี่สิบบวกบวกเนี่ยฮอร์โมนมันกระตุ้นการก่อฝ้าอยู่แล้วเพราะมีการรวนหรือการไม่ balance ไม่สมดุลของฮอร์โมนอยู่เพราะฉะนั้น แค่อยู่เฉยๆก็มีความเป็นฝ้าได้แล้วอะแล้วทีนี้เราไปแพ้ครีมฝ้าเข้าไปทีนึงอีกเนี่ยเพราะฉะนั้นการแค่ไม่ให้ดำไปกว่านั้นได้เนี่ยถือว่าเจ๋งละ ถัดมาทำให้ค่อยๆจางลงเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องทำแต่ต้องยอมรับว่าต้องใจเย็นดังนั้นถึงบอกว่าการแต่งหน้าช่วยปกปิดเป็นอะไรที่ยังสำคัญอยู่นะคะแล้วก็เสริมท้ายด้วยอย่างที่บอกฮอร์โมนมีส่วนเกี่ยวแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นการดูแลระบบฮอร์โมนการส่วนการดูแลระบบฮอร์โมนเพื่อไม่ให้มีปัญหาเรื่องฝ้าดูแลอย่างไรเดี๋ยวมีคลิปต่อไปนะคะ เป็นเสื้อสีนี้แหละนะคะเดี๋ยวจะทำคลิปต่อไปให้เลยนะคะว่าการดูแล เรื่องของฮอร์โมนสำหรับคนเป็นฝ้าในเวอร์ชันเกี่ยวกับความงามนั้นเป็นอย่างไรค่ะขอบคุณท่านที่ถามมานะคะและอาจารย์ตอบเคลียร์ให้อย่าลืมดูต่ออีกคลิปนึงนะฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องนี้ไว้ด้วยนะคะเกี่ยวกับความงามทั้งสุขภาพและความงามที่เกี่ยวกับผิวๆเลยโดยอาจารย์ธนภรและสถาบันสุขภาพผิวฟีโอน่าค่ะ